สบายดีพี่น้อง โทรถามข่าวรอบดึกพี่น้อง
มีสะดวกอย่าง
คือบ่เปิดโพง
เปิดแต่มันบ่ดัง มันซื่อ
ว่างล่ะ เบิ่งหา หาบแล้วบ่หา ว่างแล้วหั่น ยังใส่หูจุ้ยเอามาพี้โทรหั่น
มันบ่ติด
โทรเบอร์ไผ
เบอร์ของ
ไปหลับไปนอน
โด เป็นแนวใด เขาเอิ้นว่าสิผ่าตัดน่ะ เออ เออ หัว ถ้ามันบ่เจ็บบ่ปวดกะเมือหากินฮากไม้ฮากยาเอาเด้อ กะบ่ผ่าเลย ค่ะว่ามันบ่เจ็บบ่ปวด นอนแล้ว พ่อมาลงนอนแล้ว บ่ นอนอยู่เฮือนลุ่มพุ้น เออ นอนอยู่เฮือนลุ่มพุ้นแหละ เฮือนต่ำพุ้นแหละ เออ อ้าว เท่านั้นแหละ
ดาว มึงอยากงามแล้วมาเอากล้องกูนี่ถ่ายมาแม่
มันบ่กินซ้ำบ่ อือหือ มันก็เจ้าใส่ยา
ใส่ยามึน
ใส่ยาเลยค่ะ มันจั่งนอน
ยังนอนบ่ลุกอยู่
ใส่ยา ใส่ยา เมือเฮือนก็มันเจ็บอีกก็หัว ทำมาเร่งมันบ่เซาแล้ว
มะเร็งมันก็บ่เซาแล้วเฮ้ยเนาะ
เมือก็ มันก็เจ็บไปดี ต้องเบิ่งอาการนะ มันบ่ซาเมง ว่าเซาแล้วมา
มันนี้เว้าฮอดดูกฮอดเดี่ยวเพิ่นพี่น้องเอ้ย กับเอื้อยน้องกันแล้วเนาะ จั่งกล้าเว้า คันคนอื่นก็บ่กล้าว่าเขาเจ้าดอกพี่น้อง แต่เขาเจ้ามา
ว่าเซาแล้วมา ห้องบ่ได้เจ็บ
คันสิเว้าให้คนอื่นประจันเขาเจ้าหายเนาะ อันนี้ยังว่าญาติพี่น้องตัวเองยังเว้าได้
อยู่เฮือน
เอาง่ายๆ เอาตรงๆ ซะ คันมะเร็งนะมันก็พอปานนั้นแหละเนาะ คันว่าลำไส้อุดตันแบบพี่น้องเพิ่นเว้า มันก็มีหลายปัจจัย คันอุดตันไปทางอื่นก็บ่เป็นหยัง คันอุดตันไปทางมะเร็งก็มันก็บ่เซาแล้ว มันก็ค่อยลามค่อยลีมไป ฟังเบิ่งมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย ตะกี้ว่าสิเข้าผ่า มื้อนี้ลาวยังบ่ตื่น สงสัยเมื่อยแฮงบ่จัก เจ็บเบิดมื้อเนาะ
เจ็บแต่คืนนี่เฮ้ย บ่ได้นอน
เขาเจ้าเลื่อนมื้อผ่าเป็นมื้ออื่นพี่น้อง
ฟังเบิ่ง
ฟังเบิ่งอีก
คันมันบ่เจ็บเขาเจ้าก็บ่ผ่าให้
คันมันบ่เจ็บแล้วเขาเจ้าก็บ่ผ่า เดี๋ยวนี้นะลาวเซาเจ็บแล้วเดี๋ยวนี้นะ ลาวเซาเจ็บก็ลาวนอนนะพี่น้อง ยังอยู่นำยาระงับ ว่าง่ายๆ ซะ เฮาสิว่าบ่เจ็บนำยาระงับ
แม่นอยู่
อย่าเว้าว่าลาวบ่เจ็บนั่น ยังอยู่นำยาระงับเดี๋ยวนี้นะ
แม่น
เบิดพิษยาเท่านั้นสิลุกมาค้างอีกบ่จักเนาะ
เจ้าและค้างก็อยู่นำเขาเจ้าเว้ย เขาเจ้าก็ใส่ยาระงับดี
บ่สิใส่แต่ยาระงับ เห็นว่าก็ดี คันว่าพอผ่าก็ผ่าออกซะแล้ว
เขาเจ้าก็บ่ผ่า แต่ว่ากลางคืนค่ะ
มื้ออื่นเช้าพุ้นละ กับรอให้หัวใจลาวปกติหั้นแหล้ว
เขาเจ้าก็
หัวใจบ่ปกติ
เขาเจ้าก็ใส่ออกซิให้ หัวใจปกติจะนั่น ผ่า หมดนี่เท่าไร ว่าสิเบิดก็บ่เบิดจักเทื่อ แม่อาเต้พายหมดมา เต็มติ๊บข้าว
มารอฟังข่าวนำกันพี่น้องเอ้ย
ปาดคือบ่ปาดกับมื้ออื่น
ตอนนี้ก็ยังรอให้เพิ่นฟักพื้น ยังนอนบ่ตื่น ยังใส่ เขาเจ้าใส่ยาให้เนาะ
เขาเจ้าใส่ยาระงับให้ ฟังเบิ่ง
นอนแต่เว็นเพิ่นยังบ่ตื่น นอนนำยาหั้นแหล้ว เขาเจ้าใส่ยาระงับความเจ็บความปวดแม่นาย มันคล้ายๆ กับยาเฮาเซาเจ็บท้องลูกนั่นบ่จักแม่ ใส่เข้าไปแล้ว เซาเจ็บโลด แต่ว่าตอนเขาเจ้าผ่าเฮาก็จนหลับนะ หลับเองนะ เพราะมันเมื่อยเนาะ อันนี้คือกันแหละ นี่ก็
เขาเจ้าผ่าเขาเจ้าก็ใส่แบบนั้นคือกัน
อันนี้คือกัน อีพ่อลาวก็เจ็บคางโทมๆ เมื่อยแล้ว เอาเมือเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย พ่อพื้นนะเอาเมือเฮือนแล้ว อันโทร พ่อใหญ่พามโทรไปมื้อเช้านี่จะได้เอาลบออกมาอีกนะ
บ่มีเงิน นี่ว่าบ่มีเงิน เอาคืนเมือ เขาสิผ่าผัดบ่มีเงิน
คันสิผ่าผัดบ่มีเงิน เพิ่นว่า เพิ่นก็ตอบอยู่ว่าบ่มีเงิน เพิ่นว่า แล้วจังว่าทางนี้ก็พากัน พ่อใหญ่พามก็ลงไปนะ ไผว่ามาบวบอยู่
ลง
โอ้ย โอ้ มีสายเข้า หยุดซะก่อนพี่น้อง หลับแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ใส่ชุดเก่าให้คือเก่า เป็นหยังจะว่าใส่ชุดเก่า <laughs> เพราะว่าเฮาใส่มายามมื้อเช้าเฮาถอดออก พ่อเพิ่นจับมาใส่ให้อีก กลางเว็นน่ะสามชุดสี่ชุด กลางคืนเพิ่นมาใส่ชุดเก่า โอ้ย นอนตีนละมอมอยู่ สรุปเรื่องพ่อสาวซุยกันเนาะพี่น้อง ฟังเบิ่งมื้ออื่นเนาะพี่น้อง แต่ตอนนี้ลาวนอนยังบ่ลุก มีแต่ฟังเบิ่งมื้ออื่นว่าสิได้ผ่าหรือบ่ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแพทย์กับหมอเพิ่น คันแพทย์หมอเพิ่นว่าผ่าก็แม่นผ่า บางทีลาวเซาเจ็บเขาบ่ผ่าก็มีเนาะพี่น้อง ยกเลย ยกเลย เฮ้ย ถ่ายังไง สั่งเธอนอนเด้อพี่น้อง มีแต่รอฟังข่าวอีกมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย ผ้าห่มก็บ่ได้ใส่ถุงให้พ่อใหญ่พามไปซ้ำ รอฟังข่าวฟังคราวนำกันพี่น้อง มื้ออื่นพู้นแหละ สิเป็นแนวใดก็ดี เขาสิให้ออกเมือบ่ คันบ่เจ็บเด้ หรือเขาสิผ่าให้ สุดอยู่นำแพทย์นำหมอเพิ่นแหละเนาะพี่น้อง คันบ่สุดอยู่นำเพิ่น เฮาสิไปหาเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ โอ้ย ขอบคุณเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านที่เพิ่นแนะนำ เพิ่นก็แนะนำหลายสิ่งหลายอย่างอยู่พี่น้อง แบบประสบการณ์ที่เพิ่นเจอมานะ เพิ่นก็มาแชร์ประสบการณ์หรือว่ามาเล่าให้เฮาฟังในคอมเมนต์ เฮาก็เข้าอ่านพี่น้องเอ้ย อ่านเบิ่ง หลายคนก็ เสียงส่วนหลายก็อยากไปทางมะเร็งหลายกว่าเนาะพี่น้อง แต่ว่าอีกส่วนก็ไส้อุดตันมันก็มีหลายประเภทเพิ่นเพราะว่า เฮาก็ขอให้มันไปทางอื่นซะ อย่าไปทางมะเร็ง บางท่านก็ว่าผ่าแล้วก็เซา แต่กรณีนี้นี่ คันลาวหยุด คันลาวเซาเจ็บนี่ หมอเขาสิบ่ผ่าให้เด้นี่พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ยังใส่ยาระงับอยู่ ฟังเบิ่งมื้ออื่น กับหัวใจลาวเต้นช้าแล้วพี่น้อง มื้ออื่นนะคันลาวเซาเจ็บ เขาก็สิบ่ผ่าให้ลาว เขาสิให้ลาวเมือนะ เมือเจ็บใหม่แล้วจั่งมาใหม่ บ่ตอนนั้นแนวมันเนาะ อิหยังอันนี้ก็ไปเบิดละ สุดแล้วแต่สิว่า อีหล่าน้อย ยายเงิงจักสินอนหลับหรือบ่ สิเที่ยงคืนแล้วนี่ยังฆ่าหมดอยู่ ยังบ่อยู่บ่นอนอยู่ เคาะเคาะกกกเก็กเก็กอยู่แถวแจน่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย สำบายดีจ้ะพ่อแม่พี่น้อง